ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะคุณพระเจ้าสำหรับวันใหม่นี้ที่พระเจ้าทรงโปรดประทานชีวิตใหม่แล้วก็ประทานกำลังใหม่ประทานชีวิตที่ยอดเยี่ยมให้กับเรานั่นเป็นเรื่องที่เราขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้านะคะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่า อธิษฐานเผยพระวจนะ ในโยเอลบทที่สองข้อยี่สิบแปด ต่อมาภายหลังจะเป็นอย่างนี้คือเราจะเทพระวิญญาณของเรามาเหนือมนุษย์ทั้งปวงบุตรชายบุตรหญิงของเจ้าทั้งหลายจะเผยพระวจนะ มีรูปแบบในการอธิษฐานที่เราควรจะอธิษฐาน ในสถานการณ์ต่างๆแต่ถ้าเราสังเกตถึงพระสัญญาของพระวิญญาณในข้อพระคัมภีร์นี้ซึ่งสำเร็จแล้วในพวกเราในวันนี้บุตรชาย บุตรหญิงของเราทั้งหลายจะเผยพระวจนะ ในการเผยพระวจนะนั้นคือการพูดถ้อยคำแห่งฤทธิเดชก็คือพูดพระวจนะทำไมเราต้องมีพระคำอยู่ในใจอยู่ในปากอยู่ในวิญญาณเพื่อเราจะใช้ถ้อยคำของพระเจ้าอธิษฐานด้วยแล้วก็พูดถ้อยคำแห่งความเชื่อก็เรียกว่าการเผยพระวจนะผ่านถ้อยคำ ดังนั้นการอธิษฐานแบบเผยพระวจนะก็คือการอธิษฐานที่ประกาศพระคำของพระเจ้าในคำอธิษฐานของเราเราพูดพระประสงค์ของพระเจ้าให้เกิดขึ้นโดยความเชื่อด้วยการเจิมที่เรามีพระวิญญาณอยู่ในตัวตนของเราอยู่ในวิญญาณของเรา เมื่อเรารับถ้อยคำและการเจิมของเรานะก็ทำงานการที่เราได้รับการดลใจพิเศษเราจึงกล้าที่จะเผยพระวจนะผ่านถ้อยคำและก็ประกาศถ้อยคำ เราจะเห็นบรรยากาศเปลี่ยนเราจะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เราประกาศออกไปนั้นหรือสั่งให้สถานการณ์ต่างๆโดยการดลใจที่เหนือธรรมชาติของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านถ้อยคำของพระเจ้า พระเจ้าจะให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้อยคำที่พระเจ้าให้กับเราชีวิตของเราที่เป็นคริสเตียนที่มีการเจิมก็คือการที่เราผูกพันกับพระวิญญาณการที่เราตระหนักว่าชีวิตของเรามีพระวิญญาณอยู่ตลอดเวลา เราจึงกล้าที่จะพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อพูดถ้อยคำที่มีการเจิมพูดถ้อยคำที่เชิงเผยพระวจนะ หรืออธิษฐานเชิงเผยพระวจนะเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าพระองค์เทพระวิญญาณลงมาเหนือบุตราบุตรีแล้วเราทั้งหลายเป็นบุตราบุตรีของพระเจ้าถ้อยคำคำเผยพระวจนะอยู่เหนือณพื้นที่ในความคิดหรือความเข้าใจของมนุษย์มาจากในวิญญาณของเราที่เราใช้เวลากับพระวิญญาณผูกพันกับพระวิญญาณ และเราเชื่อถ้อยคำนั้นฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอย่างไรก็ตามสิ่งนี้ก็ไม่ได้ละเลยความสำคัญของจิตใจเพราะว่าจิตใจก็คือความคิดก็คือประตูสู่วิญญาณของเราสองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่สี่นี่คือเหตุผล ทำไมการภาวนาพระคำนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้พระคำของพระเจ้าออกจากปากออกจากวิญญาณของเราออกผ่านการเจิมที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เจิม ก็จะมีการอัศจรรย์ก็จะมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราจงใคร่ครวญพระวจนะ เราจงใส่ใจสนใจในการอ่านพระวจนะ เพื่อเราจะนำพระวจนะคำของพระเจ้า เมื่อถึงเวลาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำการดลใจ พระองค์จะใช้ถ้อยคำนั้นมาเปิดเผยสำแดง เมื่อเราได้รับการเปิดเผยสำแดงเราก็ประกาศออกมา นี่คือสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจสนใจพระคำทั้งกลางวันและกลางคืน เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ เขาศึกษาหรือใคร่ครวญหรืออ่านพระวจนะ ภาวนาพระวจนะ พึมพำออกมา ทำไมเราพึมพำได้เพราะเราอ่าน เพราะเราเก็บสะสมพระดำรัสของพระเจ้า ความคิดปัญญาจิตใจวิญญาณของเราเต็มไปด้วยพระคำ เราจึงพูดพระคำได้ตลอดเวลา คำอธิษฐานของเราจึงเป็นคำอธิษฐานที่มีคำเผยพระวจนะ คำอธิษฐานของเราจึงมีฤทธิเดช จึงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆได้ ทำไมเราพูดถ้อยคำออกมา เพราะเราเชื่อถ้อยคำ เพราะว่าพระวิญญาณเป็นผู้เปิดเผย พระองค์ต้องการที่จะให้เราพูดพระคำจนถึงขั้นเป่าประกาศ ก็เรียกตะโกนด้วยความเชื่อเป็นถ้อยคำที่เรียกว่าคำอธิษฐานเชิงเผยพระวจนะ การอธิษฐานเผยพระวจนะจะมีฤทธิเดชมาก จะเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดี จะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส จะเปลี่ยนอุปสรรคเป็นอุปกรณ์ได้ทันที เหมือนเยเรมีย์บทที่หนึ่งข้อที่สิบ ถอดถอนกิจกรรมกิจการของมารซาตานที่มันมาปลุกมาหว่านไว้ในสถานการณ์ในผู้คนในครอบครัวในการเงินในเศรษฐกิจ ในสิ่งแวดล้อมต่างๆได้ เมื่อเรามีการเจิม มีคำอธิษฐานที่มีการเจิม มีถ้อยคำของพระเจ้า ที่เป็นฤทธิเดช เราเป่าประกาศหรือถอนทำลาย หักล้างล้มล้างโครงสร้างของมาร ทำลายอิทธิพลที่มารซาตานมาก่อกวนเรา มาก่อกวนสังคม มาก่อกวนบรรยากาศเพราะฉะนั้นขอให้เราติดสนิทกับพระเจ้า ขอให้เราไปภาวนาพระคำของพระเจ้า เพราะว่าเรามีพระวิญญาณอยู่ในเรา เราสามารถที่จะอธิษฐานด้วยถ้อยคำที่มีการเจิมด้วยฤทธิเดชต่อสถานการณ์ต่างๆ เป็นความเชื่อที่ถ้าบอกเป็นความเชื่อก็คือเป็นความเชื่อระดับสูง เรากำลังประกาศถ้อยคำที่มีการเจิม เรากำลังประกาศถ้อยคำที่มีฤทธิเดช นี่คือความเชื่อของคริสเตียน ไม่ใช่ความเชื่อแบบธรรมดา เราต้องใส่ใจสนใจสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำ เราก็จะได้รับประโยชน์ ถ้าเราขี้เกียจในการอธิษฐาน ขี้เกียจในการอ่านพระคำ ขี้เกียจในการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า เราก็นอนหลับทับสิทธิ์ เราก็ไม่ได้เห็นชัยชนะ เราก็จะอยู่ในบรรยากาศถูกรบกวน มารซาตานก็จู่โจมเราได้ตลอดเวลา เราก็จะเป็นคนที่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ทะลุทะลวง เพราะฉะนั้นเรามีการเจิม เรามีฤทธิเดช เรามีพระวิญญาณ เรามีถ้อยคำ เราเชื่อ เราจึงให้ความสำคัญ เราจึงเป่าประกาศถ้อยคำของพระเจ้าหักล้างล้มล้าง ทำลายกิจกรรมกิจการของมารซาตานที่มาหว่านมาปลูกเอาไว้ในเมืองของเราในครอบครัวในลูกหลานเหลนหล่อนในสถานการณ์ต่างๆ เรามีสิทธิอำนาจ เรามีการเจิมที่จะถอดถอนได้ เรามีฤทธิเดชถ้อยคำของพระเจ้าที่เราจะเป่าประกาศนะคะ พูดถ้อยคำของพระเจ้าที่จะหักล้างทำลายทุกแผนงานของซาตานด้วย เพราะฉะนั้นไม่สำคัญว่าศัตรูจะเป็นใคร จะเป็นผีระดับไหน หรือภูเขาสูงเพียงใด ก็ตามมันจะต้องทลายลง เมื่อเจอคำอธิษฐานที่มีถ้อยคำที่เผยพระวจนะ มีถ้อยคำที่มีการเจิม มีถ้อยคำที่เป็นฤทธิเดช เป็นเลม่าของพระเจ้า ดังนั้นก็ให้เราใส่ใจสนใจ ทุกคนมีสิทธิ์ทำได้ทุกคนนะคะ มีพระวิญญาณทำได้ ใส่ใจแค่นั้น สนใจเท่านั้น สนใจมิติฝ่ายวิญญาณ สนใจเรื่องสิทธิอำนาจ เรื่องการเจิม เรื่องอาวุธของพระเจ้า การอธิษฐานคือการดำเนินชีวิตที่ใช้สิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้า ในโลกฝ่ายวิญญาณ ไม่ใช่โลกฝ่ายกายภาพ ทำไมเราอธิษฐาน เพราะเรากำลังติดต่อกับพระเจ้า พึ่งพระเจ้า ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า นะ ถึงแม้ว่าตอนที่เราพูดมันยังไม่เกิดพึบพลับนะคะ เราจำเป็นจะต้องเอาอีก อธิษฐานอีก เป่าประกาศถ้อยคำอย่างต่อเนื่องก็ดีกว่าจะบ่นใช่ไหม หลายคนถนัดบ่นให้กับลูกหลานบ่นกับสถานการณ์ที่ไม่ดีนะ บ่นเรื่องนั้นบ่นเรื่องนี้เรายังขยันเลย วันนี้ก็ขอหนุนใจท้าทายให้เราขยันในการที่จะอธิษฐาน พูดถ้อยคำ พูดให้สถานการณ์ต่างๆที่มันกำลังมาลุมมาตุ้มเราเนี่ยให้มันพังลง ทำลายกิจกรรมกิจการของมารซาตานด้วยคำอธิษฐานที่เต็มด้วยการเจิมฤทธิเดช เอาถ้อยคำของพระเจ้าที่เราสะสมไว้ และพระวิญญาณจะนำถ้อยคำนั้นแหละมาให้เราเป่าประกาศออกไป สู่สถานการณ์ที่ร้ายๆ เพราะฉะนั้นการที่เรามีพระคำสำคัญมาก การที่เราภาวนาพระคำของพระเจ้าสำคัญมาก เมื่อเราใช้ชีวิตกับพระวิญญาณ พระวิญญาณจะดลใจ พระวิญญาณจะเปิดเผย พระวิญญาณจะให้ถ้อยคำนั้นแหละให้กับเรา แล้วก็เราก็จะนำมาเผยพระวจนะ นำมาประกาศนะคะ มันจะพรั่งพรูออกมาจากวิญญาณ แล้วก็ขอให้เราที่จะใช้สิทธิอำนาจเปล่งเสียงออกมา ในโคโลสีบทที่สามข้อสิบหก จงให้พระวาทะ ของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่านอย่างบริบูรณ์ จงสั่งสอนและก็เตือนสติกันด้วยปัญญาทั้งสิ้น เมื่อพระคำของพระเจ้าอยู่ภายในชีวิตของเราอย่างมากมายแล้ว พระคำนั้นจะออกมาจากปากของเรา ในการทั้งเผยพระวจนะ ทั้งพูด ทั้งเป่าประกาศ ทั้งอธิษฐานเผยพระวจนะ ได้ทุกรูปแบบ จำถ้อยคำของพระเยซูที่ตรัสว่าด้วยปากนั้นพูดจากสิ่งที่มาจากใจ ในมัทธิวบทที่สิบสองข้อสามสิบสี่ เพราะฉะนั้นใจของเราป้อมความคิดของเราวิญญาณของเราเต็มไปด้วยพระคำไหม ถ้าเต็มไปด้วยพระคำก็ไม่แปลกใจที่เราจะเวลาเราอธิษฐาน เราจะพูดถ้อยคำของพระเจ้าออกมา อธิษฐานเผยพระวจนะ เป่าประกาศถ้อยคำแห่งการเผยพระวจนะ นี่คือยุคของพระวิญญาณ นี่คือยุคที่พระเจ้าต้องการให้เราใช้อาวุธนี้ เป่าประกาศถ้อยคำของพระเจ้า หักล้างล้มล้างทุกกิจกรรมของมารได้ เราต้องขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเจิมเราไว้เพื่อเราจะประกาศถ้อยคำ เพื่อเราจะอธิษฐานหักล้างทำลายกิจการงานของมารซาตาน ขอให้เราที่จะใส่ใจในเรื่องนี้ พระวิญญาณเทลงมาเหนือลูกๆของพระองค์ในวันนี้ เราทุกคนต้องใส่ใจเรื่องการสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณอย่างมาก และเราทุกคนสามารถที่จะประกาศถ้อยคำที่พระวิญญาณเปิดเผยสำแดง ที่เราใช้เวลากับพระองค์ที่เรามีพระคำนั่นแหละ เราควรจะปฏิบัติอย่างจริงจัง เอเมน โดยเฉพาะคนที่มีของประทาน การเป็นผู้เผยวจนะกับการเผยพระวจนะ ถ้าเราร่วมกันในการทำงานของพระเจ้า โมเสสเป็นผู้เผยวจนะ และเมื่อโมเสสเคลื่อนไหวโดยการเผยพระวจนะ และคนที่ติดตามพระเจ้าผ่านชีวิตของโมเสสก็เป็นไปได้ที่ของประทานการเผยพระวจนะจะไหลไปสู่ชุมชนของเขา และเขาก็ชอบด้วยที่จะเห็นคนที่อยู่ในบรรยากาศเดียวกันช่วยกันเผยพระวจนะ เห็นไหม ในกันดารวิถีบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบเก้า ข้าพเจ้าอยากให้ประชาชนของพระยาเวห์เป็นผู้เผยวจนะทุกคน และข้าพเจ้าอยากให้พระยาเวห์ทรงใส่วิญญาณของพระองค์ไว้บนเขา และเขามีและเราก็จะประกาศถ้อยคำนั้น ทุกคนพูดได้ ทุกคนมีพระคำ ทุกคนมีพระวิญญาณ ให้เรามาช่วยกันเผยพระวจนะ หักล้างทำลายกิจการของมารซาตานที่มันกำลังปลูกหว่าน ถ้าเราพูดออกมา ถ้าเราต่อต้านมันด้วยคำพูดด้วยความเชื่อด้วยถ้อยคำที่มีการเจิมสรรเสริญพระเจ้า สิ่งเหล่านั้นจะพังลง สิ่งเหล่านั้นจะถูกทำลายลง นี่คืออาวุธที่พระเจ้าให้กับผู้เชื่อ เราจำเป็นจะต้องใส่ใจสนใจ ถ้าเราไม่ใช้เราก็นอนหลับทับสิทธิ์ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนสามารถที่จะเผยพระวจนะได้ ถ้าเรามีพระวิญญาณ ถ้าเรามีพระคำ พระวิญญาณจะเคลื่อนไหว และพระวิญญาณนั่นแหละจะนำพระคำของพระเจ้ามาเปิดเผยสำแดง และเพียงแต่เราติดสนิทกับพระเจ้า เราจะไวต่อเสียงพระเจ้า เราจะเป่าประกาศถ้อยคำของพระเจ้าทุกวันเรื่อยไป หักล้างทำลายทุกแผนงานของศัตรูที่มันกำลังปลูกหว่านในผู้คนมากมาย มันทำลายลูกหลานของเราในโรงเรียนก็มีแต่เรื่องร้ายๆ ในที่ต่างๆก็มีแต่เรื่องที่ไม่ดีในตลาดในสังคมในมวลชน แต่คริสเตียนเรายังนิ่งเฉยไม่พูดไม่ประกาศถ้อยคำหักล้างล้มล้างไม่ถอดถอนสิ่งที่ชั่วร้ายออกไปเลยไม่ได้ เราต้องทำสงครามด้วยปากด้วยวิญญาณของเราด้วยการเจิมของเรา พระเจ้าให้อาวุธกับเรา ทุกครั้งฉันจะอธิษฐานถอดถอน สิ่งที่มารซาตานมาปลูกมาหว่านไว้ในเมืองไว้ในประเทศไว้ในภูเขาทั้งเจ็ดไว้ในครอบครัว เพราะว่าอะไรมันมีไงคะ มันมีสิ่งที่ไม่ดี มันมีสิ่งที่ชั่วร้าย เราต้องอธิษฐานถอดถอนออก เราสามารถทำลายทุกกิจการงานของซาตานได้ เราสามารถที่จะทำลายแผนงานชั่วร้ายของมัน ที่มันกำลังแอบแฝง ที่มันกำลังซ่อนอยู่ในโลกใบนี้ พระเจ้าเจิมแต่งตั้งเราไว้เพื่อที่จะทำลายทุกแผนงานของศัตรู นะคะ แม้ว่าเราจะไม่เป็นผู้เผยวจนะ แม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นศิษยาภิบาล แม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นอาจารย์ แม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นผู้ประกาศ แต่ขอให้เราที่จะมีความเชื่อ นะคะ มีพระวิญญาณ เราสามารถที่จะอธิษฐานได้ เราสามารถที่จะใช้อาวุธเหล่านี้ทำลายกิจกรรมกิจการของมารซาตานได้ ขอท้าทาย เราเป็นลูกของพระเจ้า เรามีสิทธิ์ และมารซาตานเนี่ยจะกลัวคนที่ใช้ถ้อยคำอธิษฐาน คนที่มีการเจิม คนที่เชื่อฟังพระวิญญาณ เชื่อฟังพระคำ เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ เปี่ยมล้นด้วยถ้อยคำของพระเจ้า เราจะช่วยกันเผยพระวจนะ เราจะช่วยกันทำลายทุกแผนงานของซาตาน สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในบ้านเราไหม ในครอบครัวเราไหม ลุกขึ้นใช้ถ้อยคำที่จะทำลายแผนงานของศัตรู อย่าปล่อยให้มารซาตานลอยนวล อย่าปล่อยให้มารซาตานทำลายฆ่าคนนั้น ทำลายคนนี้ ทำลายศักดิ์ศรีคนนั้นคนนี้ ทำให้เขาทำบาปทำชั่ว ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนลามกสกปรก กลายเป็นคนที่เต็มไปด้วยมลทิน เต็มไปด้วยสิ่งที่ชั่วร้าย คนมากมายนะเขาช่วยกันทำบาป เพราะว่าผีอยู่เบื้องหลัง คริสเตียนต้องช่วยกันเผยพระวจนะ ช่วยกันอธิษฐานถากถางถอดถอน และทำลายกิจการงานของมารซาตาน ไม่เพียงแต่เราประกาศข่าวประเสริฐ แต่เรามีสิทธิอำนาจ สั่งภูเขาปัญหาได้ สั่งซาตานได้ สั่งผีออกจากคนได้ ขับผีทุกวันเรื่อยไป สั่งสิ่งที่ไม่ดีทำลายเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าจนพระเจ้าตอบเราเหมือนดาเนียลเขาอธิษฐานนั่นแหละเมื่อเราอธิษฐานเมื่อคริสเตียนอธิษฐานป่าวประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อทุกวันเรากำลังทำสงคราม เรากำลังเชื่อพระคำเรากำลังเคลื่อนไปกับพระสิริเรากำลังเคลื่อนไปในการเจิมนั้นเรากำลังเชื่อเรื่องถ้อยคำที่มีฤทธิเดช และเชื่อเรื่องการเจิมสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าและพระเจ้าจะให้เราทะลุทะลวงข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเราเจิมเราใช้เราอวยพรเราที่เราจะมีความเชื่อที่เหนือธรรมชาติมีถ้อยคำที่มีการเจิมมีฤทธิเดชเมื่อผู้เชื่อใส่ใจสนใจถ้อยคำของพระเจ้าสนใจการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์เทลงมาบนเราเหนือเราเราจะเผยพระวจนะเราจะทำลายโครงสร้างของมารด้วยปากของเราด้วยความเชื่อของเราด้วยการเจิมของเราเราจะอธิษฐานด้วยถ้อยคำที่มีการเจิมด้วยการเป่าประกาศถ้อยคำที่หักล้างล้มล้างกิจการกิจกรรมของมารซาตาน ขอพระเจ้าให้เราลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจปกครองผีปกครองโลกใบนี้ร่วมกับพระคริสต์ เจิมเราใช้เราอวยพรเรา ขอบคุณพระเจ้าที่มีพระคำขอบคุณพระเจ้าที่มีพระวิญญาณขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงกระทำกิจอยู่ในผู้คนของพระเจ้าและใช้ปากของเราเพื่อประกาศพระวจนะคำออกไปในรูปแบบการปลดปล่อยถ้อยคำในการเผยพระวจนะ ดึงสิ่งที่ขัดขวางและกำบังต่างๆให้มันพังลง พระคำที่เรากล่าวนั้นเป็นโดยฤทธิเดชพระวิญญาณเป็นชีวิต และถ้อยคำนั้นแหละจะไม่สูญเปล่า แต่จะให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จตามที่เรากล่าวออกไปนั้นสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
และพี่น้องชิโล ขอบคุณ
ขอพระเจ้าอวยพร